ใครที่มีปัญหาแบบนี้บ้างนะคะ ที่แบบว่าครูขาคนรอบข้าง ใกล้ตัวบางคนใกล้ตัวมากนะคะนอนเตียงเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาคิดลบมากเลยค่ะหนูรับมือไม่ไหวแล้วนะคะไม่อันนี้คือไม่ใช่แค่ครูสอนให้รับมือแต่ให้สอนให้ฝึกจิตได้ด้วยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะเราเนี่ยนะคะเราอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยโลกของเรามันมีขั้วจะเห็นว่ามันจะมีดีมีเลวเห็นปะมันจะมีชอบไม่ชอบมันจะมีเย็นมีร้อนมันจะมีอะไรอีก มีหยินกับหยางอะพูดง่ายๆมันจะมีขั้วของมันอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นโลกที่เราอะมันเกิดมาปุ๊บมันก็แตกแยกของมันอยู่แล้วอะ <laughs> คือมันไม่ได้เป็นแต่ในความเป็นจริงอะพลังงานบริสุทธิ์จริงๆมันไม่ได้แยก นะคะทีนี้มันจะมีมิติของจิตเนี่ยมันมีหลายมิตินะคะซึ่งของเราเองเนี่ยอยู่ในมิติเนี่ยคือเขาเรียกว่ามิติ3มิติ 3D ที่เราเนี่ยมีเราเห็นความกว้างความลึกความยาวเราเห็นแค่นี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในขณะที่เราอยู่ในโลก 3D เราสามารถที่จะยกระดับจิตไปอยู่มิติอื่นได้นะคะทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะสามารถจัดการกับความขัดแย้งพวกนี้ได้เนี่ยโอ้โหคุณจะไม่เดือดร้อนกับโลก3มิติอีกเลยดังนั้นการที่ถ้าเราเข้ามาอยู่อะ บนโลกใบนี้แล้วถ้าสมมติว่าแบบ มันมีแต่ด้านแบบดีอย่างเดียวเลยคือทำอะไรก็ดี มีอารมณ์ด้านดีอย่างเดียวเลยนะคะหรือไม่มีอะไรมาเป็น challenge ในชีวิตอะไรอย่างนี้เลยนะคะมันก็จะไม่สมบูรณ์ในการอยู่บนโลกใบนี้ไงเข้าใจไหมคือบางทีเรารู้สึกว่าโหทำไมฉันจะต้องแบบนี่รำคาญมากเลยทำไมจะต้องเจอคนคิดลบทำไมจะต้องเจอคนพ่นลบนั่นนี่นู่นนี่มันคือเกมหนึ่งที่ทำให้คุณสนุกมากขึ้นถ้าคุณเข้าใจโลกนะแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณก็จะไปโฟกัสถ้าคุณมองจริงๆสังเกตดีๆนะในชีวิตของคุณมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีจริงจริงหรือจริง <laughs> คือมันจะมีเรื่องดีและไม่ดีแต่เราอะสมองของเราพิเศษมากๆเลยเรื่องดีเกิดขึ้น5เรื่อง เรามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น1เรื่องให้ทายว่าสมองของเราจำเรื่องอะไรการเกิดเรื่องไม่ดีกับชีวิตเราอะมันเสี่ยงต่อการมีอันตรายต่อชีวิตสมองก็เลยต้อง pay attention เป็นพิเศษเขาเรียกว่าสนใจเป็นพิเศษเข้าใจป่ะสนใจในเรื่องของแบบเรื่องเนี้ยไม่ดี สนใจพิเศษเลยเพราะเผื่อว่าเรื่องเนี้ยจะมาทำให้เจ้าตัวเนี่ยอันตรายถึงชีวิตนี่เข้าใจไหมกลไกของสมองดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าให้เราเองเนี่ยมองเรื่องที่ไม่ดีนี้แบบอ๋อเพราะฉันอยู่บนโลกใบนี้มันเลยต้องเล่นตามเกมนี่ไงวันนี้มันมีเรื่องดีของฉันอันนี้มีเรื่องไม่ดีอ๋อโอเคมันก็เป็นขั้วของมันปกติดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือให้เราเข้าใจว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมาเพื่อให้เราฝึกจิตคราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเองเนี่ยมันเป็น challenge บนโลกใบนี้มองให้มันเป็นเรื่องสนุกนะคะถ้าเราอยากจะแบบว่าลอยเหนือแบบดราม่าทั้งปวงบนโลกใบนี้คุณอยากจะแบบโอ้โห สบายเบาวิชาตัวเบาอย่างที่บอกเบาลอยเหนือแบบทุกอย่างแล้วก็มองทุกอย่างอย่างแบบโอเคเป็นผู้ดู พวกเนี้ยคือการที่คุณเองจะต้องไม่แบ่งแยกขั้วต่างๆไม่ได้แบ่งแยกว่าเขาอ่ะเป็นคนคิดลบหรือคิดบวกแต่เราอาจจะมองเป็นคนหนึ่งว่ามีปฏิกิริยาคนคนนี้มองปฏิกิริยาแบบอันนี้คือครูเพิ่งไปเรียนเรื่องหนึ่งมานะเขาเรียกว่า remote viewing คือการมองทุกสิ่งอย่าง มันมีรายละเอียดเยอะอันเนี้ยแต่ว่าเทคนิคอันหนึ่งก็คือเวลามองทุกอย่างอย่ามองด้วยการที่เราไม่ตีความอะไรเลยนะมองคนเนี้ยแบบที่ถ้าเราเอาความคิดและประสบการณ์เดิมไปจับเขาอะเรา จะตีความเขาว่าเป็นคนคิดลบ แต่ถ้าเรามองเฉยๆเราจะแค่พูดเราก็แค่มองว่าผู้หญิงคนนี้พูดประโยคนี้ออกมาเท่านั้นและไม่มีความรู้สึกอะไรคือการที่แบบว่าเวลาเราอะมองและมนุษย์ของเราอะมันธรรมชาติคือการ judge จริงคือการตัดสินโดยการที่เอาประสบการณ์เอากรอบความรู้เราอะ มา ตัดสินดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองเราจะมีกรอบความคิดของเราแล้วว่าฉันน่ะดีฉันน่ะคิดบวก ฉันน่ะดีกว่าเธอฉันสวยกว่าเธออะไรเงี้ยความสวยของฉันหมายความว่าอย่างนี้ความดีของฉันหมายความว่าอย่างนี้มันมีความหมายทั้งนั้นแหละทีนี้เราก็เริ่มที่จะพอมองไปเสร็จปุ๊บเราก็เอาความประสบการณ์ของเราไปจับคนนี้เสร็จแล้วเราก็จะตีความว่าคนนี้คิดลบ แต่ถ้าเรายกแล้วจะไม่มีขั้วแล้วเราก็จะมองว่าผู้หญิงคนนี้พูดแบบนี้ออกมาก็เท่านั้นเอง สิ่งที่เขาพูดก็คือความที่มันก็คือ สับเซตในคำศัพท์ในหัวสมองเขาอะก็แค่นั้นอะมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีผลอะไรกับฉันเลย คุณฝึกอันนี้คือขั้นเทพนะคะบอกเลยใช้ชีวิตให้เป็นสุขสงบเพราะเรื่องเงินอะไม่ต้องห่วงเรื่องการหาเงินใดๆไม่ต้องห่วงเพราะเรามีสติมากขึ้นมันจะมีพลังงานมีไอเดียมีโฟกัสมีทุกอย่างมันทุกอย่างมันจะ support มากขึ้นแต่วันนี้ถ้าคุณเนี่ยจัดการพลังงานแรกไม่ได้เนี่ยจัดการพลังงานความวุ่นวายอะไรที่เข้ามาแล้วคุณยังไม่รู้ตัวเนี่ยไม่รู้ตัวไม่มีสติไม่มีอะไรเลยเนี่ยกับสิ่งในชีวิตของคุณอะเรื่องเงินที่คุณจะบอกจะไปหาเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนคนทั่วไปที่บอกว่าเรื่องเงินมันเป็นเรื่องหายาก เพราะจริงๆแล้วอะถ้าเขาอะมีสติพิจารณาดีๆอะมันมีวิธีไอเดียทำเงินบนโลกใบนี้เยอะแยะไปหมดแต่ทำไมอะทำไมถึงคิดไม่ได้ทำไมถึงไม่สามารถที่จะเชื่ออะไรบางอย่างได้เพราะว่าจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้มานั่งดูตัวเองจริงๆอะคือ เข้าใจไหมนะคะ